สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะมาพอกันกับช่องสาวปุ๊กลุ๊กคำเขาใหญ่ ไปบ้านแพงอีกแล้วมันนี่สิพามาเมืองห้วยแองแหล่งของดีอำเภอศรีสมเด็จ โอ้ยพี่น้องเมืองถนนเส้นนี้ยาวอาราด เพียบัดนี้มาเมืองทางพี่ทะเล ทะเลน้ำจืดมันแม่อสมอค่ะพี่น้อง เพียไปกัน วันนี้ไปบ้านแพงอีกแล้วแต่วันนี้ไปโรงเรียนน้องเหล็กก่อน วันนี้เป็นงาน พิธีกร คู่กับครูไอ อย่าง
รอรถขนาดมาก่อน
โอ้ พี่น้องเด้อมาเมืองมาเที่ยวน้ำกันบรรยากาศ งามงามคุณนะ อันนี้ก็สิเป็นหม่องฝายน้ำล้น หม่องฝายอันเนี่ยเขาเอิ้นว่าหมออีเลิงถ้วยอีเลิง ถ้วยคนเลิง อันนี้คนเขาเจ้าสิมาหาปลา เจ้าสิมาสิเบ็ด สิมีสวนอาหาร อยู่ทางพุ่นนั่นเนาะสวนอาหารอินทริน อันนี้ก็สิเป็นหมออีเลิงพี่น้องบัดนี้ย่ำน้ำมันท่วมนี่โอ้ยงามคือจังอัน นี่ งามคือจังอันน้ำตก พูดแล้ว น้ำสิไหลลงนี่สะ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  โอ้ยกว่า งาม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  ตอนนี้ก็ทัดไปยักน้อยก็สิมีแบบว่า ทางรถไฟ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางรถไฟ มาแต่ทางพูนแต่กรุงเทพแม่นบ่ไอ้ทุน มาแต่กรุงเทพสิไปนครพนม
ไปลาว
สิไปลาว สิมา นี่ผ่านหม่องนี้เดี๋ยวสิพา ขี่รถไปเรื่อยๆพี่น้องใกล้ฮอดแล้วอีกบ่ถึง500เมตรก็ฮอด นี่บ้านทุกคนมีรถไฟรถเด้ นี่นี่นี่ลงไปนี่ก็เลี้ยวขวา ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด สะพาน ข้ามทางรถไฟนี่พี่น้องนั่นๆๆๆจีจุดทางนั่น เดี๋ยวสิพาไปเมืองเนาะ คลิปนี้เป็นการนั่งเทิงรถถ่ายคลิปแบบซิวๆพี่น้องอย่าดราม่ากัน นะครับเมืองชมวิวเอาอันนี้ก็เป็น ป่ายูคาลิปตัสหม่องเก็บเห็ดขม นี่ ชิลมาก นั่งถ่ายอยู่บนรถเลย นะคะ จุดนี้เป็นกระทั่งก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อนี่ เมืองไปเรื่อยๆวับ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  นี่คือจุดนี้หม่องรถไฟสิมาแล่นผ่าน แล้วก็สิผ่านบ้านโศกเสียก ผ่านหน้าค่ายโศกเสียก เนาะ นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชิลอีหลีนั่งแบบถ่ายคลิปแบบชิลๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือประเทศสะพานอยู่หม่องนี้เพราะว่ารถไฟมันสิแล่น ลอดใต้สะพานแวบนี่เห็นบ่กำลังก่อสร้างพุ่นน่ะรถแมคโครแมคโครกำลังจกดินทวนทวน นี่สะพานก็สิเริ่มขึ้นแต่นี่ไปปึ๊บ ทางรถไฟก็สิอยู่หม่องนี้ นี่พี่น้อง เด้อคนอยากถ่ายเด้อจ้า นี่เห็นบ่นี่แคมป์คนงานเพิ่น นี่มันสิผ่านหม่องนี้พูดมันสิมาจากทางพุ่นนี่เห็นบ่นี่ นี่คือทางรถไฟ แดงๆนี่จึ้งครึงอยู่เนี่ย ก็สิไปพูดลิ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 ดไปนำเสาอันไฟแรงสูง นี่สะพานก็สิว่าลงนี่พอดีปั๊บนั่นเห็นบ่ นี่คือแคมป์คนงาน นี่เพิ่นกำลังเฮ็ด นี่เห็นบ่เพิ่นกำลังสร้างขึ้น นี่เขาเอิ้นว่าทางสูง คันแม่นไปกรุงเทพเขาเอิ้นว่าทางด่วน นี่เห็นบ่ โอ้ก้าวหน้า นะกำลังกินข้าวซุ่มคนงานก็ได้ นี่นะครับพี่น้องเนาะเป็น ทางรถไฟ นะครับมาจากกรุงเทพไปลาว จะผ่านลาวผ่านไปหนีไป นครพนม กันแมวสมอจะเป็นนครพนมผมมาถ่ารถไฟ ขึ้นแล้วก็นั่งลิดลิดลิดไปโหลดบัดนี้ เอาบัดนี้พี่น้องบัดนี้ก็สิเดินทางมุ่งหน้าไปอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามไปหยัง พี่น้องก็สิฮู้จักคือกันก็สิฮู้จักอยู่ดอกเนาะว่าไปหยัง วันที่27มีไร้กลุ่มเปิด ให้พี่น้องส้มฟรีทั่วประเทศ ให้พี่น้องไปให้กำลังใจโอ้เพิ่นกำลังดำนา ไถดำนา ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา วันที่27ไร้กลุ่มเปิดเด้อพี่น้องเด้อทีมงานเพชรลำเพลิน นะคะไร้ร่วมใจน้ำใจประชาชน น้ำใจพี่น้องเฮา นะคะให้พี่น้อง ไปเมืองไปแย่งน้ำกันไปชมน้ำกันว่าเพิ่นมีอีหยังแน่ ก็ที่ปุกลุกบรรยายอยู่นี่กับพี่น้องกับเมืองโลดว่านี่เป็น ทิวทัศน์บ้านแม่อสมทางนี่ยามมื้อเช้าโอ้ยออกแต่เช้าเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้6 โมงเช้าเด้นี่บรรยากาศ6 โมงเช้า 6 โมงเช้านะคะ วันที่27เจอกันแน่นอนไร้ กลุ่มเปิดดูฟรีตลอดงาน ดูฟรีตลอดงาน ไล่ร่วมน้ำใจ
เอ้า คือบ่มีรถแล่น
เราจะในวางสั่นพุ่นดี
เพิ่นให้แล่นไปเลนพู้นติ
นี่ดีนี่ดี นะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาพ้อกันอยู่บ้านแพงนะพี่น้องเด้อ27นะคะวันที่27อันนี้ไปซ่อมแซมถนน เอาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยแล้วคนงานคนไทยเฮา ตื่นขึ้นก็เฮ็ดงาน นะคะ ฝากพี่น้องนำเด้อวันที่27เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวปุ๊กลุ๊กคำข้าวใหญ่นำสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปแบบชิลๆขอบคุณจ้า